ตอนนี้สงครามในยูเครนได้เปิดแนวรบใหม่ที่น่ากลัวมากๆครับ นั่นก็คือการโจมตีโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานอย่างเป็นระบบเลยทำให้ไฟฟ้าและความร้อนกลายเป็นอาวุธชนิดหนึ่งไปแล้ว ในเนื้อหานี้เราจะมาเจาะลึกกันว่า การโจมตีพวกนี้มันเปลี่ยนโฉมหน้าของความขัดแย้งไปอย่างไร แล้วมันมีความหมายอะไรสำหรับชาวยูเครนหลายล้านคนบ้าง คำพูดนี้จากรัฐมนตรีกระทรวงพลังงานของยูเครน สะท้อนภาพได้ชัดเจนมากเลยนะครับ คือมันไม่ใช่แค่ความเสียหายที่บังเอิญเกิดขึ้นระหว่างการสู้รบ แต่ว่านี่เป็นยุทธศาสตร์ที่จงใจพุ่งเป้าไปที่พลเรือนโดยตรงเลย เพื่อที่จะใช้ความมืดและความหนาวเย็น มาเป็นเครื่องมือในสงคราม ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูกันครับว่ามันส่งผลกระทบอย่างไรบ้าง เอาล่ะครับ ในส่วนแรกเนี่ยเรามาวิเคราะห์ปฏิบัติการโจมตีพวกนี้กันก่อนเลย เพื่อให้เห็นภาพว่ามันไม่ใช่การโจมตีแบบสุ่มๆนะครับ แต่มันคือการวางแผนที่ประสานงานกันอย่างแม่นยำเลยล่ะครับ คือยุทธวิธีที่เขาใช้เนี่ยมันซับซ้อนมากนะครับ มีการใช้โดรนแบบพลีชีพ หรือโดรนกามิกาเซ่จำนวนมากทำงานคู่ไปกับขีปนาวุธอีกหลายชนิดเลย กลยุทธ์แบบนี้เขาออกแบบมาเพื่อเจาะทะลวง แล้วก็สร้างภาระให้กับระบบป้องกันภัยทางอากาศของยูเครนให้ได้มากที่สุด เพื่อให้แน่ใจว่าจะสร้างความเสียหายได้สูงสุดนั่นเองครับ แล้วการโจมตีเนี่ยมันไม่ได้เกิดแค่จุดเดียวนะครับ แต่มันเป็นปฏิบัติการที่ประสานงานกันทั่วประเทศเลย ตั้งแต่เมืองหลวงอย่างเคียฟ ไปจนถึงเมืองอุตสาหกรรมที่สำคัญมากๆ อย่างคาร์คิฟและโดนีโปร เป้าหมายนี้ชัดเจนเลยครับ คือต้องการทำให้ระบบพลังงานของยูเครนเป็นอัมพาตไปเลย แต่ว่าตัวเลขหรือว่ายุทธวิธีต่างๆ ที่เราคุยกันไปเนี่ย มันเป็นแค่ครึ่งเดียวของเรื่องราวทั้งหมดนะครับ ในส่วนต่อไปเราจะมาดูผลกระทบที่เกิดขึ้นกับชีวิตของผู้คนจริง ๆ กันบ้าง ว่าการต้องใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางความมืดและความหนาวเย็นเนี่ย มันเป็นยังไง คือแค่ชีวิตเดียวที่เสียไปก็นับว่ามากเกินไปแล้วนะครับ แต่การโจมตีครั้งนี้เนี่ยมีรายงานว่าฆ่าชีวิตผู้คนไปอย่างน้อย 3 ราย แล้วก็ยังมีผู้บาดเจ็บอีกหลายสิบคน นี่คือราคาที่พลเรือนต้องจ่ายจริง ๆ ครับ ภาพที่เราเห็นเนี่ยมันคือความจริงที่โหดร้ายมากๆสำหรับชาวยูเครนในช่วงหน้าหนาวเลยนะครับ พอไฟฟ้าดับชีวิตประจำวันมันก็เหมือนหยุดไปเลย ผู้คนต้องกลับไปใช้เทียนไข ใช้เครื่องทำความร้อนแบบเก่าเพื่อความอยู่รอดสำหรับหลายครอบครัวโดยเฉพาะครอบครัวที่มีผู้สูงอายุหรือเด็กเล็ก การอพยพเลยกลายเป็นทางเลือกเดียว เพื่อหนีจากความหนาวเย็นที่มันอันตรายถึงชีวิต และผลกระทบเนี่ยมันไม่ได้จบแค่เรื่องไฟดับนะครับ มันเหมือนโดมิโนเลย คือล้มกันเป็นทอดๆ ไปทั่วทั้งสังคมและเศรษฐกิจเลย พอโรงงานต้องหยุดการผลิต น้ำประปาก็ไม่ไหล คนก็ตกงาน ความทุกข์ยากมันก็ยิ่งทวีคูณขึ้นไปอีกครับ ทีนี้เรื่องนี้มันก็มีมุมมองที่ต่างกันสุดขั้วเลยนะครับ ทางฝั่งรัสเซียเขาก็อ้างว่าเป็นการโจมตีเป้าหมายทางทหาร แต่ในขณะเดียวกัน แหล่งข่าวแล้วก็องค์กรระหว่างประเทศต่างๆ ก็ชี้ไปที่หลักฐานที่แสดงให้เห็นว่าเป้าหมายที่แท้จริงคือโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานของพลเรือน คำถามก็คือทำไมล่ะ ทำไมต้องเจาะจงโจมตีโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงาน แล้วทำไมต้องเป็นช่วงเวลานี้ด้วย ในส่วนต่อไปเราจะมาวิเคราะห์ยุทธศาสตร์ที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังการโจมตีเหล่านี้กันครับ ที่เรียกกันว่า ยุทธศาสตร์ฤดูหนาว นี่แหละครับ คือคำถามสำคัญเลย การตั้งคำถามนี้จะช่วยให้เราเปลี่ยนมุมมองจากการดูแค่ว่าเกิดอะไรขึ้น ไปสู่ความเข้าใจที่ลึกขึ้นว่าทำไมมันถึงเกิดขึ้น ผู้นำยูเครนถึงกับใช้คำว่า การก่อการร้ายด้านพลังงานเพื่ออธิบายยุทธศาสตร์นี้เลยนะครับ ซึ่งคำนี้มันทรงพลังมากนะ เพราะมันชี้ให้เห็นเลยว่าเป้าหมายที่แท้จริงไม่ใช่การเอาชนะกันในสนามรบ แต่คือการสร้างความหวาดกลัวและความทุกข์ทรมานให้กับพลเรือนโดยตรง โดยใช้ปัจจัยพื้นฐานของการใช้ชีวิตมาเป็นอาวุธนั่นเอง บรรดานักวิเคราะห์เขามองกันว่าเป้าหมายจริง ๆ เลยนะ ก็คือการใช้ความหนาวเย็นนี่แหละครับ เป็นอาวุธ เริ่มจากการบั่นทอนขวัญกำลังใจของประชาชนก่อนเลย พอผู้คนลำบากมากๆเข้า มันก็จะไปสร้างแรงกดดันต่อรัฐบาล แล้วท้ายที่สุดก็คือการทำลายศักยภาพในการผลิต แล้วก็การต่อสู้ของยูเครนจากภายในนั่นเองครับ แต่ว่าท่ามกลางการโจมตีที่หนักหน่วงขนาดนี้เนี่ยยูเครนก็ยังสู้ไม่ถอยนะคะ ในส่วนต่อไปเราจะมาดูกันว่าพวกเขารับมือกับวิกฤตนี้กันยังไง แล้วความพยายามในการปกป้องระบบไฟฟ้าของชาติน่ะ มันยากลำบากแค่ไหน คือตอนนี้ยูเครนต้องสู้หลายด้านพร้อมๆ กันเลยครับ ทั้งการเร่งซ่อมแซมความเสียหายเฉพาะหน้า การร้องขอความช่วยเหลือด้านระบบป้องกันจากนานาชาติ แล้วก็ต้องวางแผนเพื่อรับมือในระยะยาวอีกด้วย แต่การซ่อมแซมเนี่ยบอกเลยว่าไม่ใช่เรื่องง่าย ๆ เลยนะครับ เพราะว่าสถานีไฟฟ้าหลายแห่งถูกโจมตีซ้ำแล้วซ้ำเล่าทำให้อะไหล่แล้วก็ทีมช่างมีไม่พอ นี่มันเหมือนกับการต่อสู้กับเวลาและความเสียหายที่มันไม่จบไม่สิ้นเลยครับ และประเด็นที่สำคัญมากๆ เลยก็คือ ความเสียหายครั้งนี้มันส่งผลกระทบในระยะยาวเลยนะครับ การจะฟื้นฟูให้ทุกอย่างกลับมาเหมือนเดิมเนี่ยต้องใช้ทั้งเวลาและทรัพยากรที่มหาศาลมากๆ ซึ่งยูเครนไม่สามารถทำได้ด้วยตัวเองแน่ๆ และต้องอาศัยการสนับสนุนจากต่างประเทศอย่างมากเลยครับ เอาละครับ ในส่วนสุดท้ายนี้ เราลองมามองไปข้างหน้ากันบ้าง เพราะว่าผลกระทบของสงครามพลังงานครั้งนี้เนี่ย มันไม่ได้จบแค่ในยูเครนนะครับ แต่มันกำลังสร้างความเสี่ยงที่น่ากังวลมากๆสำหรับทั้งภูมิภาคเลย แล้วนี่อาจจะเป็นความเสี่ยงที่น่ากลัวที่สุดเลยก็ว่าได้ครับ สำนักงานพลังงานปรมาณูระหว่างประเทศ หรือ IAEA ออกมาเตือนเลยนะ ว่าโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เนี่ยเขาต้องพึ่งพาไฟฟ้าที่เสถียรตลอดเวลา เพื่อใช้ในระบบความปลอดภัย อย่างเช่นการหล่อเย็นเตาปฏิกรณ์ ทีนี้ลองนึกภาพตามนะครับว่า ถ้าไฟฟ้ามันดับสนิทขึ้นมาอะไรจะเกิดขึ้น มันอาจจะนำไปสู่หายนะทางนิวเคลียร์ที่ร้ายแรงมากๆได้เลย ถ้าให้สรุปภาพรวมตอนนี้ก็ต้องบอกว่า สถานการณ์ยังน่าเป็นห่วงมากๆเลยครับ การโจมตีก็มีแนวโน้มว่าจะหนักขึ้นเรื่อยๆ พอเข้าสู่ฤดูหนาวทำให้ระบบพลังงานกลายเป็นสมรภูมิหลักของสงครามไปแล้ว และการอยู่รอดของยูเครนตอนนี้ก็ขึ้นอยู่กับความช่วยเหลือจากนานาชาติจริง ๆ ครับ สุดท้ายนี้เราเลยอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามที่น่าคิดนะครับว่า ในขณะที่ฤดูหนาวกำลังใกล้เข้ามาทุกที ความพยายามในการซ่อมแซมฟื้นฟู จะสามารถต้านทานยุทธศาสตร์ที่ถูกออกแบบมาเพื่อทำลายล้างโดยเฉพาะได้นานแค่ไหน มันเหมือนเป็นการทดสอบขีดจำกัดความอดทนของชาติที่กำลังถูกโอบล้อมด้วยความมืดและความหนาวเย็นจริง ๆ ครับ